วันนี้เราก็มาเจอกับน้องเก้านะครับ มือเดี่ยวระดับประเทศนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ จะไปแข่งระดับประเทศนะครับ กีฬาอปท กีฬานักเรียนนะครับ ระดับประเทศนะครับ วันนี้จะมา ดูเทคนิคการ drop ของน้องเก้าครับ ซึ่งตอนนี้น้องเก้าเนี่ยลูก drop ดีมากนะครับ อันดับแรกเลยครับเก้าการจับลูก ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ เราเคยจับให้ดูแล้ว
จับ ผมจับ3 นิ้วครับ
จับ3 นิ้ว เหมือนชี้เลยใช่ไหม จับ3 นิ้วแล้วก็นิ้วก้อยประคองนิ้วโป้งเหรอ
โป้งอยู่ตรงนี้ครับนิ้วโป้งอยู่ตรงนี้
นิ้วโป้ง ไม่สัมผัสลูกใช่ไหม
ครับ
นิ้วโป้งก็จะประคองนิ้วชี้นะครับ มาดูภาพช้าก่อนอย่าเพิ่งปล่อยลูกนะ อันดับแรกเลย ย่อ ย่อแล้วก็ ยกตัวขึ้นนะครับ เราเคยเห็นแล้วนะครับ แต่เราจะมาทบทวนดูครับ มาดูจังหวะ ของน้องเก้าครับ ด้านหลังครับ จังหวะลูก drop ครับ ลูกนี้ เห็นไหมครับ ย่อแล้วก็ยกลูกย่อยๆสูงๆ นี่ครับ ตกแล้วก็หยุด ย่อแล้วก็ยก ต้องคุมลูกให้ดีนะครับ นี่ครับ ตกแล้วก็ หยุดคุมโซนนะครับ ย่อ แล้วก็ยก นี่ครับ ถือว่าคุมโซนได้ดีนะครับ ต้องคุมลูกให้ดีแล้วสำคัญคือการ ฝึกฝนใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะไปแข่งระดับประเทศแล้วมั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ ก็เราต้องซ้อมนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน เราก็จะไปแข่งแล้วก็ เตรียมตัวให้ดีนะครับ โอเคครับ ดูด้านหน้าของน้องเก้าครับ นี้ ตกแล้วก็นี่ครับ เดินหน้าไม่เกิน1 ศอกครับ นี้ ก็ถือว่าคุมโซนข้างหน้าครับลูกนี้ครับ ลูกสุดท้าย โอ้โห สวยงาม อ้าว วันก่อนเราสอน half ใช่ไหม
ครับ
วันนี้น้องภูจะมาลอง drop ดูครับ ลูก drop นี่ก็จะเป็นเทคนิคขั้นสูงกว่าลูก half เนาะเพราะว่าต้องคุมน้ำหนักแล้วก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ
ครับ
การจับลูกก็
เหมือนเดิมครับเหมือนลูกฮาฟ
เหมือนเดิมครับ คือจับยังไงครับ ลองทบทวนหน่อย
ก็ ผมก็แบมือครับแล้วก็เอาลูกวางบน
วางไว้ในอุ้งมือง่ายเลย
ครับแล้วก็เอานิ้วทั้งห้านิ้วห่อครับ
ห่อง่ายๆ5 นิ้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ลูก drop กับลูก half มันไม่เหมือนกันเนาะ เวลา drop อ่ะ เดี๋ยวภาพช้าก่อนเนาะ ภูใช้ยังไงครับ ถ้า
ก็
เดี๋ยวเพิ่งปล่อยลูกนะครับ ตั้งท่าได้แล้วก็ย่อใช่ไหม
ครับแล้วก็ตบ
ย่อแล้วก็ ยกตัวขึ้น ย่อยก ย่อยกใช่ไหม แล้วก็คุมน้ำหนักลูกย้อยๆตกแล้วก็หยุดไม่เกิน1 ศอกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังลูก drop ของน้องภูบ้างครับ เดี๋ยวขีดวงไว้แล้วนะครับ ลูกนี้ย่อแล้วก็ ยกขึ้น นี่ครับ ตกแล้วก็หยุด บริเวณในวงนะครับ ตกไม่เกิน1 ศอกครับ ต้องคุมลูกให้อยู่ครับ นี่ครับ ตกแล้วก็เดินเข้าหา ลูกเป้านะครับ ย่อแล้วก็ยก นี่ครับ สวยงามครับ อยู่ในโซน3ลูกเนี่ย ถือว่าใช้ได้ผลนะครับ ได้ผลนะครับ เวลาไปแข่งก็ถือว่าคุมโซนได้ดีครับ โอเคครับ น้องภู ลูกดับด้านหน้าของน้องภูครับ ลูกนี้ นี่ครับ ตกแล้วก็เดินหน้าไม่เกิน1ศอกครับ ลูกสอง นี่ครับ ตกแล้วก็เดินหน้าครับ ลูกนี้ก็สวยนะครับ ลูกสุดท้าย ก็ยังอยู่ในโซนครับนี่ครับ